สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมนี่คือผมสงกรานต์นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นlavilleกันนั่นเอง ซึ่งผมอันนี้ผมจะลองอัดคลิปบนโทรศัพท์ดูนะฮะ ปกติผมจะอัดเสียงในคอมและอัดคลิปในโทรศัพท์แล้วค่อยมาตัดต่อเนาะ ตอนนี้ผมลองดูดีกว่าว่ามันจะเด้งไหมนะฮะ เข้าเกมได้ไหม โอเคเข้าเกมได้ เล่นlavilleอัพ skill 1นะฮะ ตอนนี้นาคอสเขาไม่ ตอนนี้ทีมเราไม่มีแท้งสักคนเลยฮะ ไม่แน่เอ้ยนาคอสลมจริงๆแฮะผมเมื่อกี้ผมพูดเล่นนะ อันนี้ยังชอบเลย ยังชอบเลยสงกรานต์ ไม่ได้วิวไม่ขึ้น โอเค มีหนุนแย่งนกดีดีดี นาคอสลมจริงๆท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมนึกว่าผมพูดผมนึกว่าเขาทำจริงๆอ่ะ
รู้ไหมป้าล้มเมื่อไหร่เมื่อวาน
ลมเมื่อวาน โอ้ยคาเฟนิโอถอยมันมีลิ อุ้ยมากันก้ามากันก้า สวยแล้วสวยแล้วพิษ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  ถอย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  เอื้อแตก โดนเฟิร์สครับผมแต่ว่ามันกันกล้าแตกไหม บัตเมียนติไม่ทันถอยถอยเลยพวก ไม่ทัน แก๊งมาแก๊งคืนไม่ผิดนะผู้ชม นครช่วยด้วย ฟรีมากๆเลยเมื่อกี้โอ้ โอ้โอ้นาคอแตกนาคอแตกอื้อแตก สกอร์ไม่ดีเลยท่านผู้ชมเกมไม่ดีเลย เกมรูปแบบเกมไม่ดีแล้วมันมีลูอี้ด้วยไงมันพากลับบ้านได้ โธ่ สวย double kill ครับผมบัต double kill ไม่ใช่โดนพิษมากันกล้านะ ไม่มีใครออกของโรมอะตังมันจะแย่งกันอย่างเงี้ยโอ้ ไปละจ้า สวย ติดขีดไป คุณผู้ชมขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะ โอเค เบาไป สวยละแตก ไม่น่าปรับเสียงเลยนาคอส เอามันลูกพ่อนาคอสเอามันนั่นแหละได้ลุยได้ต้องได้สักตัว ไม่ได้แตกก่อนโดนลุอี้ฆ่า โอ้ my god โอ้ my god เกมนี้มันรูปร่างเกมมันจะเป็นยังไงเนี่ย ยิงอติช่วยคาเฟนี่ โดนไหมโดนไหมโดนไหมไม่โดน ช่วยเลนก่อน ช่วย โดนสโลว์ฮะ โอ้โหโดนลุยอีก อ๋อผมจะแจกเยอะไปแล้วนี่ผมเพิ่งรู้ตัวเลยนี่ผมเป๊ะเพราะผมแจกเยอะเอ้ย ยิงหลังอยู่ แตกหนึ่ง แตกสองโอเค ไอเลนแตกโอเคไอเลนแตกเพราะว่าโดนพิษตาย กลับบ้านเลย กลับบ้านเลย อุ้ย โดนไหม ไม่โดนเฉียดนิดนึง กลับบ้านก่อน ช่วยก่อน ไม่ก็ป้อมเราถูกป้อมเราโดนตี ไปไหนละนาคอนไปไหนละ ช่วยกลางเคลียร์กลางแป๊บนึง โดนไหมไม่โดน ไม่โดนสักตัว เวท ติดคีรัวๆครับผม โอ้ยโมทอส ไปแล้วจ้าไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิง สวยสวยบัส เฮ้ย triple kill แฮะเอาเรื่องบัสเอาเรื่อง โอเคเกมพอตามเขาได้อยู่ฮะ พอไปวัดไปวาได้ เงินนำอยู่พันกว่าเกือบพันเยี่ยม สวยป้อมแตก ulti จะพร้อมในอีก16 วิ10ดาบขีมาแล้วหนาวแน่ๆ แตกหนึ่ง ไม่ใช่ลูอี้จะทำอะไรฮะ สวยแล้วมันเรียกตี้ เอื้อแต่ ลูอี้น่ากลัวที่มันเรียกตี้ได้แต่มันใช้ติดเสียฟรีเพราะตี้มันมาไม่เพราะตี้มันไม่มา เฮ้ยกลาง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  กลาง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 ได้กลางได้กลางลอยได้ อันติพร้อมแล้วอันติจะพร้อมแล้ว โหและโดนลูอี้ค่ะ โอ้ยแหลกกระตุกนิดนึง โอเคโดน เฮ้ยนาคอสนาคอสนาคอส ไปไหนล่ะไปไหนจ้าโอ้ยฟรีนี่ผมฟรีนี่ผมฟรีเสร็จผมละถ้าผมฟรีอ่ะ โอ้โหถ้าผมยิงฟรีอ่ะคือบอกเลยว่านรกครับผม เห็นนะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย โอ้ย โธ่นึกว่าจะฆ่ามันได้ ไม่ก็ผมตายเยอะสุดในทีมอ่ะ โอ้ my god มากันก้ามันใกล้เกิดแล้วฮะมันกันก้ามันใกล้เกิดแล้ว ทำไมไม่ดูหลังวัด เดทำไมไม่ดูหลังอะไรงง 5 14 13 2 1 0ไป ช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงโดนไหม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 โดน เกมชนะที่ป้อมพวกไม่ได้ชนะที่คิว แตกหนึ่ง โดนลูอี้ไหมโดนลูอี้ไหมไม่เอ้ยโดนด้วยแฮะ โดนลูอี้ด้วยแล้วลูอี้มันออกของ slow ไม่เราโดน slow ไป โอ้ยโดนใบ ลูอี้ในออกในจะเธอจะออกของเธอจะออกของ ออกของสาย damage ไม่ได้นะพวก เฮ้ยเพื่อนไฟ โอ๊ยจะไปเปิดหน้าซื้อของเพื่อ ไม่ไหนละ โอ้ยลึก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 อุ้ยจะตายจะตาย จะตายจะตายจะตาย กลับบ้านกลับบ้านด่วนจะตาย สวยบัส กลับบ้านด่วน โดนคลิปตีตายแน่ๆนะผม โอเคช่วยนาคอส ช่วยนาคอสก่อน กลางเยอะกลางเยอะกลางเยอะ โอ้โหตีไม่เข้า ตีไม่เข้าครับผม นี่มี damage ไหมโอเคดีได้ที่ไม่มี damage มี damage มันจะโกงเกินไป ปิดหลังปิดหลัง shutdown ไปดิ เอื้อ โธ่เอ้ย อาเลนนะนะแล้วทำไมในออกตีเร็วอย่างนั้นนะ โอ้ my god ผมน่าจะเอาตายเกิดมา เอามาช่วยพลิกเกมได้แต่ป้อมกลางจะแตกพวก กลาง ไม่ก็แตกสองป้อมทำอะไรอยู่อ่ะพวกช่วยกลางก่อน 4 3 2 1 0และก็แยกดัน โอเคสวยได้ลูอี้ มาเอา dark ใช่ไหม โอ้โหจะตายเพราะ Dark Slayer ถูกสังหาร รีบปล่อยเพื่ออะไรพวก ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย โอเคเยี่ยม แต่โดนมันฆ่า เฮ้ยสวยได้นาคอส อ้าวลูอี้ไม่ตาย โดนแฮะ ไอ้ยะ แต่นาคอสมันแยกดันอยู่ มันเอากลางเอากลาง อุ้ยแรงแรง แรงจัดจัดเลย เอื้อสองนัดตาย กลับไปกันล่างก่อนเดี๋ยวล่างแตกเดี๋ยวล่างจะพินาศไปก่อน ผมเริ่มแรงแล้วฮะ โอ๊ยโดนเบิร์ดชุดเดียวแตก ไม่ก็เราจะแพ้งั้นเหรอ โอ้โหตายหมดครับผม ตายหมดเมื่อกี้ ตายหมดแต่เพื่อนเรากันได้ไหมมีอาเลนกับมีบัสกันได้ไหมเอ่ย ของเพื่อนเราของจะเต็มแล้วฮะ คือนาคอสนาคอสคนออกของลมหนึ่งเพื่อให้ตังไม่หารแต่ตังมันอันนี้กันตังมันแย่งกันก็เลยเกิดบ้างไม่เกิดบ้างก็ประมาณเนี้ย โอเค ตรงไหนเอ่ย โอ้โหกลางแล้วจะไปเอา dark เพื่อ จะไปเอา dark เพื่อ มันเป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำ แล้วจะโอ้โห เฮ้ยมันไม่ แตกสองเฮ้ยกันได้ ดีแล้วที่กันได้ ไม่ขอโทษไม่เป็นไรบัสหรือว่านายกดผิด